แนวทางลาวพัฒนามาแล้วงวดที่แล้วสูตรนี้มาครบสองตัวเลยนะครับเจ็ดสี่นะครับ นี่นะครับสูตรนี้นะครับตามลูกศรชี้นะครับ ดูลูกศรชี้ลงนะครับ นี่คือเลขที่ออกหนึ่งสองเจ็ดสี่นะครับถูกสองตัวเลยนะครับ มาครบสองตัวเลย งวดก่อนหน้าเข้าหลักพันนะครับ และงวดที่ออกสี่สามหนึ่งก็เข้าหลักร้อยนะครับ งวดที่แล้วสี่กับเจ็ดมาครบเลย เรามาตามกันต่อนะครับงวดนี้นะครับวันที่สิบหกสิงหาคมหกเจ็ดนะครับ ก็มีคนได้จากสูตรนี้นะครับสามตัวตรงเลยนะครับ สองเจ็ดสี่ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ ซึ่งสูตรนี้ผมจะใส่ไปในวิดีโอนะครับวิดีโอก็จะมี เด่นพันร้อยสิบหน่วยหรือเด่นบนล่างตัวเดียวกันนะครับ เด่นพันร้อยหรือเด่นล่างตัวเดียวกันนะครับแล้วก็ร้อยสิบหน่วยก็คือเด่นบนทุกหลัก สิบหน่วยบนเด่นปักหลักหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยและสรุปสองตัวสามตัวสี่ตัวนะครับ ใครหาสูตรไหนใครติดตามสูตรไหนก็ลองดูด้านในวิดีโอนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามนะครับ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกเจ็ดนะครับ เป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมนะครับสามารถมีเข้ามีหลุดได้ผิดถูกก็ไปตามสูตรทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูด้านในกันเลยนะครับไปครับ เรามาเริ่มกันที่ใบแรกเป็นเด่นพันร้อยสิบหน่วย หรือเด่นบนล่าง เป็นสูตรเดียวกัน เป็นตัวเดียวกันนะครับ อันนี้ชื่อเต็มพันร้อยสิบหน่วย ก็คือเด่นบนล่างนะครับ วิธีดูนะครับ ซ้ายมือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อันนี้คือลำดับงวดนะครับ ช่องต่อมาเลขที่ออก เลขที่ออกในอดีตนะครับ เรียกว่าสถิติ และเลขเด่นจะอยู่ในช่องผลลัพธ์นะครับ เลขสิบตัว ให้สังเกตที่สีนะครับ ในอดีตจะเป็นสีเหลือง สีแดง สีชมพูสีน้ำเงินนะครับ สีเหลืองหลักพัน สีแดงหลักร้อย สีชมพูหลักสิบ สีน้ำเงินหลักหน่วยนะครับ ถ้าใครดูกี่ครั้งดูทุกครั้งก็ยังงงก็ให้ดูเฉพาะเลขเด่นที่ผมบอกนะครับ ให้ดูด้านล่างนะครับ ให้ดูขวามือนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ เด่นบนล่างนะครับ ก็คือ ห้า เจ็ด หก นะครับ ให้เน้นเจ็ดกับหกนะครับ งวดที่แล้วผมก็ให้เน้นเจ็ดกับแปดเข้าเลขเจ็ดนะครับแต่เลือกมาสามตัว หนึ่ง แปด เจ็ด มาสองตัวเลย เลขหนึ่งหลักพันนะครับ เลขเจ็ดสีชมพูหลักสิบนะครับ งวดนี้ ห้า หก เจ็ด นะครับ ให้นำมาจับคู่กับซ้ายมือนะครับ ดูตามลูกศรนะครับ จับกับ ศูนย์ เก้า สาม สอง จับตรงกลับบนล่างนะครับ สูตรนี้เดินดีมากนะครับ ดูขึ้นด้านบนนะครับ ซ้ายมือเข้าเลขสี่กับเลขสองนะครับ และขวามือก็เข้าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ด ก็ได้สองคู่บนล่างนะครับ หนึ่ง สอง กับเจ็ด สี่ดูซ้ายมือนะครับ เลขที่ออก หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ นะครับ ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ถ้าจับตามที่ผมบอกนะครับ ดูขึ้นด้านบนนะครับ ก็เข้า เก้า สอง นะครับ ซ้ายมือเลขเก้า ขวามือเลขสองนะครับ ดูขึ้นไปอีก สาม หนึ่ง นะครับ ซ้ายมือเลขหนึ่ง ขวามือเลขสาม มันเข้าทุกงวดเลยนะครับ แต่ต้องกลับด้วยนะครับ บนล่างนะครับ งวดนี้ ห้า หก เจ็ด กับ สอง สาม เก้า ศูนย์ นะครับ จับตรงกลับบนล่าง ใช้เฉพาะใบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้หลายสูตรเหมือนผมนะครับ หาความแม่นยากนะครับ ใช้ใบเดียวได้ตังค์นะครับ จับเลยนะครับ ตรงกลับบนล่าง ห้า หก เจ็ด สอง สาม เก้า ศูนย์ นะครับ ตรงกลับบนล่างพิจารณากันเองนะครับ ไปต่อกับพันร้อย มาต่อกับพันร้อยหรือเด่นล่างนะครับ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรเมื่อวันที่สิบสองสิงหานะครับ สาวกใบขาว ข้อมูลที่ผมใช้ทำใบขาวก็คือใบแรก เด่นบนล่างนะครับ อันนี้พันร้อยคือเด่นล่าง ก็ให้ดูเลขเด่นด้านล่างนะครับ จดไว้นะครับ ให้ดูขวามือนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง เด่นล่างก็คือห้าสามหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นเลขหนึ่งนะครับ จดไว้นะครับสำหรับทำใบขาวนะครับนำไปจับวินจับสลับนะครับ ใบแรกเด่นบนล่างก็ห้าหกเจ็ดนะครับ อันนี้เด่นล่างห้าสามหนึ่ง จดไว้นะครับ ไปต่อกับเด่นบนทุกหลักนะครับ มาต่อกับเด่นบนทุกหลักนะครับ หรือร้อยสิบหน่วย สูตรเดียวกันนะครับ ชื่อเดียวกัน แต่เรียกคนละแบบ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ เตรียมจดไว้นะครับ สาวกใบขาวนะครับ ที่ที่ใช้ทำใบขาวนะครับ เลขเด่นดูด้านล่าง ให้ดูขวามือนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ เด่นบนทุกหลักก็คือหนึ่ง สอง สามนะครับ ผมเดาว่าเลขสองนะครับ ผมชอบเลขสอง เดี๋ยวดู เดี๋ยวไปดูด้านในนะครับทำไมผมเลือกเลขสองนะครับ จดไว้นะครับ ครบแล้วนะครับที่ใช้ทำใบขาว เด่นบนล่าง เด่นล่าง อันนี้เด่นบน ครบสามข้อมูลนะครับ นำไปจับวินจับสลับ ตามที่ถนัดนะครับ ไปต่อกับสิบหน่วยบนนะครับ นี่นะครับสิบหน่วยบนใบที่หนึ่ง ตามที่เห็นต้นคลิปนะครับ ส่วนเลขเด่นดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในวงสีแดงนะครับเด่นสามกับหกนะครับ สิบหน่วยบนนะครับ ผมเลือกเลขหกนะครับอย่างงวดที่แล้วมาครบเลยนะครับสี่กับเจ็ด ออกสองเจ็ดสี่นะครับ โดยที่ผมเลือกเลขสี่ก็ถูกนะครับ งวดก่อนหน้าที่ออกสองแปดสี่ข้างล่างเก้าสองผมก็เลือกเลขเก้ามันไปหลักพันนะครับและงวดที่ออกสี่สามหนึ่งข้างล่างแปดสี่ผมเลือกเลขสี่มันไปหลักร้อยนะครับ ก็ก็เดาว่าน่าจะเดินต่อนะครับ สามกับหก ผมเลือกเลขหกนะครับ ถ้าตามผมก็จดไว้นะครับมันอาจจะไม่มาตรงหลักก็ได้นะครับอาจจะไปหลักพันหรือหลักร้อยก็ได้ ก็ดูงวดสองแปดสี่ผมเลือกเลขเก้ามันก็ไปหลักพันนะครับ และสี่เจ็ดก็ไปหลักร้อยนะครับอันนี้เด่นสิบหน่วย นะครับ แต่น่าจะมาสิบหน่วยอยู่เลขหกนะครับ ไปต่อกับใบที่สองนะครับ นี่มาต่อกับสิบหน่วยใบที่สองเป็นเด่นหนึ่งตัวนะครับ งวดที่แล้วผมทำไว้ดูไม่ได้ลงให้นะครับ ก็เข้าจริงนะครับ ส่วนเลขเด่นงวดนี้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในวงสีแดงนะครับ เด่นสิบหน่วยบนนะครับ เลขสองตัวเดียวนะครับ หรือจะนำไปจับกับสามหกก็ได้ สองสามสามสอง สองหกหกสองก็ได้นะครับ งวดที่แล้วได้เลขสี่ ผมก็มั่นใจอยู่ว่าเลขสี่แต่ว่าผมจับชุดมันมีอยู่สูตรหนึ่งที่หลุดนะครับ สูตรที่ที่บอกว่าแปดศูนย์นะครับ มันหลุด ที่ผมตามมันจึงหลุด ตอนผมไม่เชื่อมันเข้านะครับ มันไปหลักร้อยอยู่หนึ่งงวดนะครับ เลขสี่ออกสี่สามหนึ่งนะครับ งวดนี้เลขสองนะครับ จับกับใบแรกก็ได้นะครับ เลขน้อยดีสามหกไม่ใช่สามหก สองสามสามสอง หกสองสองหกก็ได้นะครับ ไปต่อกับใบที่สามนะครับสิบหน่วยสูตรใหม่ มาต่อกับสิบหน่วยบนสูตรใหม่นะครับ เลขเด่นดูด้านล่างนะครับ ให้ดูขวามือนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ เด่นสองสี่หกนะครับ อาจจะมาครบก็ได้ ถ้ามาครบก็จะเป็นสองหกหกสอง ถ้ามาไม่ครบก็ให้นำมาจับกับซ้ายมือนะครับหนึ่งเก้าห้านะครับ จับตรงกลับสองตัวบนเผื่อไว้นะครับ ข้อมูลแรก ใบแรกกับใบที่สองก็ สองหกหกสอง สองสามสามสอง ก็มาจับใบนี้อีกนะครับ ซ้ายขวา หนึ่งเก้าห้ากับสองสี่หกนะครับ จับตรงกับสองตัวบนนะครับ พิจารณากันเองนะครับ ไปต่อกับปักหลัก มาเริ่มกันที่หลักพันเป็นสูตรใหม่นะครับ ใบเก่าหลุดนะครับ เลขเด่นให้รุ่นล่าง สังเกตสีเหลืองนะครับ หลักพัน คือสีเหลืองนะครับ ดูในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงงวดนี้นะครับ เด่นหลักพันก็คือศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง เก้านะครับ งวดที่แล้วดูด้านบนนะครับ เห็นไหมครับเลขหนึ่งสีเหลืองนะครับ สีเหลืองแทนหลักพันนะครับ ดูซ้ายมือเลขที่ออกหนึ่ง สอง เจ็ด สี่นะครับ เลขเก้าก็เก้า สอง แปด สี่ เลขแปดก็แปด สี่ สาม หนึ่งนะครับ งวดนี้ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง เก้า ผมเลือกสองตัวนะครับ เลขหนึ่งกับเลขเก้า ส่วนเพื่อนๆพิจารณากันเองนะครับ ไปต่อกับหลักร้อย มาต่อกับหลักร้อยนะครับ หลักร้อยคือสีแดงนะครับ เลขสีแดงแทนหลักร้อยนะครับ เลขเด่นดูด้านล่าง ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ หลักร้อยก็คือสาม เก้า สี่ เจ็ด ห้า แปดนะครับ งวดที่แล้วเข้าเลขสองนะครับ เห็นไหมครับ สีแดงออกสอง เจ็ด สี่นะครับ พิจารณากันเองนะครับ ไปต่อกับหลักสิบ มาต่อกับหลักสิบนะครับ เลขเด่นดูด้านล่าง สีชมพูนะครับ แทนหลักสิบ อันนี้เป็นสูตรเก่าอยู่นะครับ นะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ หลักสิบก็คือ เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ ห้า หก หรือจะเป็นเลขหก ตามสิบหน่วย สิบหน่วยใบแรก สาม กับหก หรือจะเป็นเลขหก สอง สาม สี่ น่าจะดับนะครับ หรือจะรองเลขสองด้วยก็ได้นะครับ หรือจะเป็นเลขเจ็ด โอ้ เลือกยากนะครับ ก็พิจารณากันเองนะครับ ไปต่อกับหลักหน่วย มาต่อกับหลักหน่วยนะครับ สีน้ำเงินนะครับ แทนหลักหน่วย เลขเด่นดูด้านล่างนะครับ ยังเป็นสูตรเดิมอยู่นะครับ ให้ดูในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ หลักหน่วยก็คือ หก เจ็ด สี่ แปด สอง ศูนย์ ทีนี้ สิบ หน่วยใบที่สองมันเด่นเลขสองตัวเดียว น่าจะ น่าจะเลขสองนะครับ ถ้าไม่เลขสองก็เลขหกนะครับ ส่วนเลขสาม น่าจะดับ นะครับ หลักหน่วยให้เลือกสองตัวนะครับ เน้นสองตัว สองกับหก ตรงนั้นก็พิจารณากันเองนะครับ ไปต่อกับสรุปเลยนะครับ มาต่อกับสรุปใบที่หนึ่งเป็นสรุปสี่ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับ คนหมุนไม่แม่นนะครับ ลาวพัฒนา สิบหก สิงหาหกเจ็ด อันนี้คือเลขเด่นนะครับ เลขที่เห็นคือเลขเด่นนะครับ อ่านดูนะครับ หนึ่งพันร้อยสิบ หน่วย ก็คือเด่นบนล่าง ศูนย์หนึ่งสอง คือเลขคงที่นะครับ มาทุกงวดเลยนะครับ งวดที่แล้วก็มานะครับ แล้วก็ ศูนย์หนึ่งสี่ ก็เลขคงที่นะครับ งวดที่แล้วก็มานะครับ มาเลขสี่นะครับ ก็ดูตามนี้นะครับ มีทุกอย่างในนี้นะครับ มีทุกหลัก จะเลื่อนให้ดูช้าๆนะครับ ถ้าหากต้องการใช้ก็แคปไว้นะครับ ใบนี้รวมเลขเด่น รวมแต้มรวม มีทุกอย่างในนี้นะครับ นะครับ แต้มรวม ส่วนเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ สี่ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับ รวมทั้งหมดสองชุดได้แก่ หนึ่งสี่หกสอง เก้าสี่หกสอง ก็ให้ตัดเล่นหรือจับวินจับสลับเอานะครับ ถ้าตัดเล่นก็ หนึ่งสี่ เป็นล่างนะครับ สี่หกสอง เป็นบน เก้าสี่ เป็นล่าง สี่หกสอง เป็นบน สองตัวก็ สองหกหกสอง ก็พลิกแพลงเอานะครับ ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับ ทุกคนต้องพลิกแพลงกันเองนะครับ ใช้เลขเด่นนะครับ ใช้เลขเด่นพิจารณากันเองนะครับ ไปต่อกับสรุปใบที่สอง มาต่อกับสรุปใบที่สองนะครับเป็นสรุปสามตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับคนหมุนไม่แม่นก็อยากตรงอยู่นะครับลาวพัฒนาสิบหกสิงหาหกเจ็ดนะครับอันนี้คือเลขเด่นนะครับแยกออกมาจากใบแรกนะครับ เลขเด่นบนอันนี้คงที่นะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ อันนี้ก็คงที่นะครับศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ ห้าก็คงที่นะครับส่วนหนึ่ง สอง สามเป็นเลขสูตร สามหมื่น กว่าสูตรอันนี้คือตัวชนนะครับหนึ่ง สอง สาม ส่วนศูนย์ สี่ ส่วนศูนย์ สี่ก็เลขคงที่นะครับ อันนี้ร้อยสิบหน่วยเด่นบนทุกหลักนะครับ ไปดูสรุปด้านล่างนะครับสีแดง นี่นะครับมีเพียงชุดเดียวเน้นๆหรือเน่าๆที่ผ่านมาเน่านะครับส่วนมากจะเน่า แต่อยากให้เข้าตรงๆอยู่นะครับอยากให้ทุกคนถูกนะครับ อยากให้มันเข้าตรงๆสี่ หก สองนะครับอันนี้ถูกใจผมเลยนะครับสี่ หก สอง ก็ตัดเล่นด้วยก็ได้นะครับสอง หก หก สองนะครับ พิจารณากันเองนะครับ ต่อกับสรุปใบที่สาม มาต่อกับสรุปใบที่สามนะครับเป็นสรุปสองตัวบนนะครับลาวพัฒนาสิบหกสิงหาหกเจ็ดนะครับ อันนี้คือ สิบหน่วยนะครับสามกับหกแล้วก็สอง สี่ หกนะครับผมไม่ได้ใส่เลขสองนะครับเพราะว่า สูตรใหม่มันมีเลขเลขสองอยู่แล้วนะครับ ชุดสรุปอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับตัวเลขสีแดงๆนะครับรวมทั้งหมดเจ็ดชุดนะครับได้แก่ศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า หก หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก หกโอ้มีแต่เลขหกเลย ผมชอบชุดเดียวคือหก สองนะครับ พิจารณากันเองนะครับไปต่อกับสรุปใบที่สาม มาต่อกับสรุปใบที่สี่พูดผิดอันนี้ใบที่สี่นะครับ สรุปสองตัวล่างนะครับลาวพัฒนาสิบหกสิงหาหกเจ็ดนะครับเลขสีดำคือเลขเด่นนะครับ ส่วนเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่าง ค่อนข้างเยอะนะครับรวมทั้งหมดสิบเก้าชุด ฟังดูก่อนนะครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง สาม สอง ห้า สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า แปด ห้า แปด เก้า เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า แปด เก้า เก้า ผมเลือกสองชุดนะครับก็คือหนึ่ง สี่กับหนึ่ง เก้านะครับในวงสีน้ำเงินนะครับ ที่ผมเลือกนะครับ ส่วนเพื่อนๆพิจารณากันเองนะครับ มีเลขเด็ดเลขดังเลขสูตรของตัวเองนำมาเทียบกันดูพิจารณากันเองนะครับขอให้ทุกคนโชคดีถูกรางวัลถูกสี่ตัวตรงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แชร์กันไปเยอะๆให้คนอื่นเขาได้เห็นด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ